นาวาอากาศเอกวัฒนาบัวชุม รองผู้บังคับการกองบิน 41 เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมโครงการให้ความรู้ดำเนินการกับเยาวชนโดยรอบพื้นที่กองทัพอากาศ ประจำปี 2565 โครงการโรงเรียนสีขาวห่างไกลยาเสพติด โดยมีคุณทิพากรชีวสกุลยง วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 มาบรรยายให้ความรู้ ณ หอประชุมศรีตรา โรงเรียนสารภีพิทยาคม อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจ โทษของยาเสพติดทั้งทางตรงและทางอ้อม และให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถรับรู้และตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติด อีกทั้งยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โดยใช้หลักคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักศาสนาให้แก่เด็ก รวมถึงการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับชุมชน ในความร่วมมือต่อต้านยาเสพติดตามนโยบายของกองทัพอากาศและรัฐบาล ทั้งนี้มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 จากโรงเรียนสารภีพิทยาคม อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้จำนวน 450 คน